สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอัปเดตความพร้อมครับของทีม Wolverhampton Wanderers นะครับก่อนจะเปิดฤดูกาล 2021-2022 นี้กันนะครับ โดยในตอนแรกเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของทีมณจนถึงวันนี้นะครับก็คือวันที่ 11 เดือน 8 นะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างมีตัวไหนออกไปตัวไหนเข้ามาทดแทนกันบ้างนะครับผม นะครับอันดับแรกเรามาดูทางฝั่งของนักเตะที่ขายออกไปนะครับแล้วก็หมดสัญญากันก่อนนะครับ โดยในฤดูกาลนี้เนี่ยนักเตะที่ขายณถึงปัจจุบันนี้เนี่ยยังมีไม่เยอะนะครับมีแค่คนเดียวก็คือหลุยส์ ปาตริซิโอนะครับที่ย้ายจากวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับไปอยู่กับ RS Roma นะครับด้วยค่าตัวที่ 11.5 ล้านยูโรนะครับผม ส่วนทางฝั่งนักเตะที่หมดสัญญาเนี่ยก็จะมีนักเตะที่หมดสัญญายืมตัว2คนนะครับก็คือวิตินญานะครับจากปอร์โตกับวิลเลียมโฮเซ่นะครับจากเรอัลโซเซียดาดก็คือปล่อยหมดสัญญานะครับแล้วก็ไม่ได้มีการต่อสัญญาต่อไปนะครับผม ต่อมานะครับทางฝั่งของนักเตะที่มีการซื้อเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ คนแรกเลยก็คือเรยันเอสนูรีนะครับซื้อขาดนะครับจากการยืมตัวมาฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ฟอร์มดีก็เลยซื้อขาดนะครับจากแองเกอร์นะครับมาด้วยราคา 9.5 ล้านปอนด์นะครับบวกออปชั่น sell on clause น่าจะประมาณราวๆ 50% นะครับคนนี้ ต่อมานะครับที่ซื้อมาทดแทนลุยปาติซิโอนะครับก็คือทางโจเซ่ซานะครับ โกจากโอลิมปิกลียงนะครับด้วยค่าตัว 8 ล้านยูโรนะครับ คนต่อมานะครับเจสันมอสเกรานะครับซื้อมาจากแอตเลติกนาซิอองนานะครับด้วยค่าตัว 5.2 ล้านยูโรนะครับเป็น เด็กดาวรุ่งจากโคลัมเบียที่น่าจับตามองคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ได้ลงสนามแล้วฝีมือค่อนข้างดีเลยนะครับคนนี้ ต่อมานะครับก็คือนักเตะยืมตัวนะครับจากบาร์เซโลนานะครับฟรานซิสโก ตินเกรานะครับตัวนี้ยืมตัวมาพร้อมกับออปชั่นการซื้อขาดที่ 25 ล้านปอนด์นะครับก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีเทคนิคดีคนหนึ่งเลยนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาอัปเดตสถานะความพร้อมของผู้เล่นในทีมกันนะครับผม โดยในอันดับแรกเนี่ยผมจะขอพูดถึงผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนนะครับ สองคนแรกที่เราจะพูดถึงก่อนครับก็คือ2เซนเตอร์แบ็กที่ เราใช้งานตัวหลักอยู่แล้วกับเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับนั่นก็คือวิลลี่โบลี่นะครับกับเจสันมอสเกล่านะครับสองคนนี้นะครับเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องเหมือนกันเลยทั้งสองคนนะครับแล้วก็คาดการณ์วันที่จะกลับมาเนี่ยไม่ทันเกมเปิดฤดูกาลแน่นอนแล้วทั้งสองคนด้วยนะครับผม ต่อมานะครับเป็นตัวรุกสองฝั่งของเราเหมือนกันเปโดเนโตกับเดนิเอลโพเดนนะครับ ไปผ่าตัดมาเหมือนกันนะครับมีปัญหาที่ต้องไปผ่าตัดเหมือนกันแล้วก็ยังอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูร่างกายนะครับ จากการคาดการณ์เนี่ยโพเดนน่าจะกลับมาได้ก่อนเนโต้นะครับซึ่งก็คือโพเดนเนี่ยก่อนหน้านี้มีการลงซ้อมในเกมอุ่นเครื่องไปแล้วแต่ก็เหมือนยังไม่ 100% นะครับก็เลยต้องกลับไปฟื้นฟูร่างกายต่อส่วนเนโต้เนี่ยยังไม่ได้ลงซ้อมเลยนะครับผม ต่อมานะครับสองคนเป็นผู้เล่นที่อาจจะไม่ค่อยได้ลงในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็คือจอห์นนี่กาสโตนะครับกับ กองกลางที่ถูกปล่อยยืมนะครับเป็นบรูโน่จอร์ดาวนะครับ จอห์นนี่ออโต้เนี่ยเจ็บตั้งแต่2ปีก่อนแล้วครับจากเกมยูโรป้า แล้วก็เจ็บหนักต้องเข้าเฝือกต้องเข้าอะไรแล้วก็ยังไม่สามารถกลับมาพร้อมในการลงเล่นได้นะครับสำหรับจอห์นนี่ออโต้ส่วนจอร์ดาวเจ็บจากการยืมตัวนะครับเจ็บที่เข่านะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูร่างกายนะครับผม ต่อมานะครับโอเว่น โอตอสวีเป็นดาวรุ่งที่ถูกดันขึ้นชุดใหญ่มาก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกันครับตอนนี้ก็คือยังฝึกซ้อมได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ เนลสันเซเมโดติดโควิดนะครับยังไม่ฟันธงว่าจะลงทันเกมเปิดฤดูกาลหรือเปล่านะครับ8คนนี้ก็คือเป็นนักเตะชุดใหญ่ที่ผมเอามาพูดถึงว่า มีโอกาสที่จะลงเล่นไม่ทันเกมเปิดฤดูกาลนะครับผม ต่อมาเราพูดถึง ผู้เล่นที่มีโอกาสในการออกจากทีมในฤดูกาลนี้ก่อนนะครับที่ผม list เอาไว้มี2คนนะครับตอนนี้ก็คือโอเว่น โอตอสวีนะครับจะไปเล่นที่อเมริกาครับตามข่าวส่วนลาฟาเมียครับมีข่าวว่า สนใจจากทีมในสเปนครับและเป็นแอตมาดริดด้วยนะครับผมคนนี้ แต่มีเพิ่มมาอีก1คนนะครับซึ่งเพิ่งมีข่าวมาเลยตอนผมกำลังทำคลิปนะครับนั่นคือแพทริก ครูโตเน่นะครับมีข่าวว่าจะถูกปล่อยยืมนะครับไปอยู่ในอิตาลีแล้วนะครับโรมาโน่รายงานเองเลยครับคนนี้ก็จะเพิ่มอีก1คนนะครับที่จะ ถูก ยืมตัวไปในตลาดหน้านี้นะครับผม ต่อมานะครับหลังจากที่เราตัดรายชื่อนักเตะทั้งบาดเจ็บทั้งนักเตะ ที่จะออกจากทีมออกไปแล้วนะครับผมจะลองนำนักเตะชุดใหญ่เนี่ยที่มีอยู่ณตอนนี้เนี่ยมาลองจัดทีมดูนะครับแล้วก็ลองมาดูแต่ละตำแหน่งเลยว่าตำแหน่งไหนเนี่ยที่มันมีปัญหาและต้องได้รับการแก้ไข ในต่อไปมากนะครับผม นะครับแผนที่ผมใช้จัดนะครับเป็นแผนที่บูโนลาสนะครับใช้เล่นในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดนะครับผมโดยเป็นระบบ 3-4-3 นะครับ ไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะครับเป็นโจเซซาครับลงเป็นตัวจริงนะครับโดยสำรองเนี่ยผมให้เป็นจอร์ลัดดี้อยู่นะครับผม ต่อมานะครับ3เซนเตอร์นะครับ บอกเลยว่ามีใช้แบบพอดีเป๊ะๆนะครับณตอนนี้ก็คือโรแมนไซส์คอนเนอร์โคดี้แล้วก็แม็กคิวแมนนะครับ ไม่มีตัวสำรองให้ใช้แล้วนะครับตอนนี้ที่เป็นทีมชุดใหญ่นะครับ แบ็คครับซ้ายขวายังมีอย่างละ2ฝั่งครบนะครับเป็นเรยานเอนูรี่กับมาเซลทางฝั่งซ้ายแล้วก็เนลสันเซเมโดกับคิชนาฮูเวอร์ทางฝั่งขวานะครับยังพอมี2ตำแหน่ง 2ตำแหน่งนี้ยังพอมีผู้เล่นเพียงพอนะครับผม ต่อมานะครับมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ2คนที่ผมให้เป็นตัวหลักก็คือจามูตินโญ่กับรูเบนเนเวสโดยมีตัวสำรองนะครับเป็นเรนาโดเดนองเกอร์นะครับที่เล่นตรงกลางนะครับแล้วก็มอร์แกนกิฟไว้ที่ลงมาได้เมื่อจำเป็นนะครับแต่ในแผนของบูโนลาเนี่ยเขาจะถูกวางไว้เป็น ตัวรุกซะมากกว่านะครับผมจะไม่ค่อยมาเล่นในกองกลางตัวกลางตรงนี้ ส่วนเดนองเกอร์นะครับแทนตัวตรงกลางได้แล้วก็ยังมี option เสริมครับในการลงไปเล่นไปถึงเซนเตอร์แบ็กได้นะครับแต่ก็ฝีมือหรือว่าความถนัดอะไรเนี่ยอาจจะไม่สู้คนอื่นๆนะครับผม ต่อมานะครับตัวรุกริมเส้น ก็มีใช้จำกัดเหมือนกันนะครับก็คืออาดามาตอเล่นะครับยืนฝั่งซ้ายนะครับในเกมล่าสุดนะครับที่ผมหยิบมา แล้วก็ฟรานเชสโกตินเกานะครับยืนทางฝั่งขวา ซึ่งตัวสำรองก็มีแค่มอร์แกนกิฟไว้นะครับที่จะถูกส่งลงนะครับผม ก็จำกัดมากนะครับผม ส่วนกองหน้าณตอนนี้นะครับที่ไม่มีข่าวเลยแล้วอยู่กับทีมแน่ๆคือ2คนนี้นะครับก็คือ อาร์เจนายนะครับ ราอูล จิมิเนส กับฟาบิโอ ซิวา ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีแพทริก คูโตเน่อยู่ แต่ว่า มีข่าวล่าสุดตอนคืนนี้เลยครับ วันที่ผมอัดว่า จะไปอิตาลีแล้วนะครับทำให้ผมตัดรายชื่อของนี้ออกไปนะครับ ซึ่งทำให้ปัจจุบันผู้เล่นทีมชุดใหญ่ของเราเนี่ย เหลือ เพียงแค่ 17 คนเท่านั้นนะครับ ไม่เต็มทีมด้วยนะครับ ตามที่ให้สามารถส่งลงได้ ซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับ เรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตเลยนะครับ ตัวผู้เล่นขาดแคลนอย่างหนักเลยนะครับผม ถ้าเราอยากจะบอกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมีบาดเจ็บอยู่บ้าง เดี๋ยวกลับมาก็จะเต็มก็ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเท่าที่ควรนะครับ ตัวผู้เล่นที่กลับมาแล้วใช้ได้เลยเนี่ย มีแค่ 4 คนเท่านั้นนะครับ ก็คือวิลลี่บูลลี่ มอสเกล่า แล้วก็ปีกสองกวางครับ เนโตโพเลน ซึ่งถ้ามาเสริมปุ๊บ ก็ยังขาดกองหน้ากองกลางอยู่ดีนะครับ ยังไม่อยู่ในปริมาณของ squad ที่มันเพียงพอนะครับ ตามที่มีข่าวมามีบทสัมภาษณ์ออกมานะครับบูโน่ ลาสเนี่ยต้องการผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งตำแหน่งละ2คน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ขาดทุกตำแหน่งเลยครับแทบจะทุกตำแหน่งเลยกองหลังนะครับระบบหลัง3ต้องมีกองหลังทั้งหมด6คนนะครับถ้ารวมตัวเจ็บแล้วตอนนี้เรามีแค่5นะครับที่เป็นกองหลังธรรมชาติแบ็กตัวนี้อาจจะไม่มีปัญหากองกลางเนี่ยขาด1นะครับแน่นอนแล้วก็ยิ่งขาด2ด้วยเพราะว่า ในมุมมองผมเจ้ามูตินโญ่ยืนระยะไม่ได้แล้วนะครับ34 35แล้วตามจังหวะบอลไม่ค่อยทันแล้วนะครับผม ปีกถ้าหายเจ็บก็จะเพียงพอแต่ณตอนนี้ยังไม่พอนะครับ กองหน้าผมว่าควรมี3เพราะว่าบูโน่ ลาสเนี่ย เล่นหน้าคู่มาก่อน การมีกองหน้าแค่2คนอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเพียงพอใจนะครับน่าจะมีมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็คือ ตำแหน่งที่ไม่ต้องเสริมก็มีแค่แบ็ค2ฝั่ง กับโกนะครับที่เหลือต้องเสริมหมดเลยก็เข้าขั้นวิกฤตแล้วครับตอนนี้ ก็ต้องดูกันต่อนะครับว่า ก่อนจะจบตลาดครั้งนี้เนี่ยทีมจะเสริมอะไรยังไงบ้างนะครับผม สุดท้ายนะครับหลังจากที่เราดูเรื่องความพร้อมของตัวผู้เล่นไปแล้ว เรามาดูเรื่องของผลงานของทีมในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาก่อน Wolves เตะอุ่นเครื่องไปทั้งหมด6เกมนะครับ ผลออกมาว่าชนะ2เสมอ1และแพ้ถึง3เกมนะครับ จากเกมอุ่นเครื่องที่เราเห็นเนี่ย ผมได้ดูเกมอุ่นเครื่องทุกเกมนะครับผมสามารถสรุปออกมาได้เลยว่า ทีมณตอนนี้นะครับยังไม่สามารถเล่นเข้ากับระบบของบูโน่ ลาสได้ 100% นะครับ เกมล่าสุดกับเซลตาวิโก้ผมให้ที่ 70% นะครับ 60-70% ยังไม่สามารถเข้ากับระบบได้แบบ 100% นะครับมีผิดพลาด error เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผม เกมที่เห็น error ได้อย่างชัดๆเลยก็คือลาสพามัสนะครับ ในเกมที่เจอกับลาสพามัสเนี่ยเป็นทีมในลีกรองของสเปนด้วยซ้ำแต่เราเสียถึง3ประตูมากที่สุดในเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดเลย ซึ่ง3ประตูเนี้ย มาจากความผิดพลาดส่วนตัวของนักเตะล้วนๆเลย ซึ่งความผิดพลาดพวกนั้นเนี่ยมันเกิดจากทั้งความฟิตของนักเตะเอง หรือว่าอะไรต่างๆของตัวนักเตะแต่ที่มีผลมากๆเลยก็คือระบบใหม่ที่เข้าไปหาพวกเขาเนี่ย จังหวะบอลมันเปลี่ยนไปเยอะมากครับทำให้การเล่นต่างๆของพวกเขาเนี่ยมันพลาดง่ายมากขึ้นนะครับ แต่ก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากเห็นได้ว่าจากเกมนั้นเนี่ยเราไม่ได้เสียประตูเกิน1ลูกเลยนะครับ แล้วก็ยิงได้เรื่อยๆด้วย ผมถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ในแนวรุกชุดเดิมแล้วก็สามารถยิงประตูได้ประมาณนี้ผมถือว่าผมยังโอเคอยู่ แล้วก็เกมรุกเนี่ย ดุดันกว่ายุคนูโน่เยอะครับ แต่ว่า ยังไม่เข้าเป้าดีกว่า ยังไม่สามารถทำประตูได้ครับ ยังไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับ ก็มีผลมาจากกองหน้าแหละครับ ยังไม่ได้ 100% นะครับ ทั้งลาอูด้วย แล้วก็ทั้งฟาบิโอด้วยนะครับผม แต่ว่าผม ยังเชื่อว่าทีมยังพัฒนาขึ้นไปได้มากกว่านี้นะครับ ถ้ามีการเสริมนักเตะขึ้นมาเพิ่มนะครับ แล้วก็มีเวลาในการทำทีมมากขึ้นนะครับ ในช่วงเดือนแรก 2 เดือนแรกเนี่ย ก็แฟนๆผมว่าเตรียมใจไว้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ผลงานที่ดีแน่นอน และยิ่งเจอทีมใหญ่ๆในช่วงเดือนแรกด้วยเนี่ย น่า จะเละอยู่แล้วครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ผมนะครับได้ลอง นำมาแชร์ให้เพื่อนๆครับ ได้ลองดูกันว่าสถานะของทีมเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ควรเป็นทิศทางไปในทิศทางไหนบ้างนะครับผม โดยที่เป็นแนวคิดของผมนะครับผม ใครคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผม แล้วก็มีข้อติชมยังไงนะครับ ก็เสนอกันเข้ามาได้นะครับ ผมพร้อมที่จะนำไปปรับปรุงนะครับในคลิปหน้าๆนะครับ ส่วนนะครับในเกมนะครับของ Wolverhampton ทุกเกมในซีซั่นนี้นะครับ ถ้าใครว่างนะครับ ก็สามารถมานั่งคุยกันได้ในไลฟ์ของผมนะครับ ผมจะมานั่งไลฟ์คุยกันสดๆครับในเกมนะครับของ Wolves ที่เตะนะครับ ก็มาเชียร์ไปด้วยกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ